พี่ใหญ่น้องสาม พวกเราสามคนต้องตัดหัวหนีหยังมาให้ได้นะ
ดี
ถึงไม่ได้หัวคนนี้ยังเอาหัวได้ผมมาสักสองคนก็ยังดีนี่นะ
ยิ่งมากยิ่งดีนะ
ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพี่
ไป ทุกคนระวังตัวหน่อยนะ
ครับ
เฮ้ย โอ้ยทุเรียนเหล็ก เฮ้ย เฮ้ย
หนีหยังอยู่ไหน
เฮ้ยไม่ต้องมาถามเสียเวลา
เสียเวลา
โอ้ย
พี่ใหญ่น้องสาม เราแยกย้ายกันหามันเถอะ
ดี
ดี
จะไปทางด้านข้างนะข้าจะบุกเข้าไปเอง
พี่รองระวังตัวด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงนะ
น้องสาวไปกันเถอะ
ครับ
หากกำจัดเจ้าสองคนไปได้ ทูตฝ่ายซ้ายก็เป็นของข้า
แล้วใคร ใคร
ไม่มีครับท่าน
ฮะ ฮะ มีผู้บุกรุกเลย ล้อมจับไม่ได้
ครับ
ตีข้อส่งสัญญาณ
ครับ
เร็ว ยา ตามพวกอีกห้าร้อยมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เสียงทุเรศ ยาเฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยา เอื้อเอื้อ หากำลังมาอีกห้าพันคนยา